ยากที่จะรู้ว่าไม่ใช่เรา การที่จะประจักษ์ในความไม่ใช่เราของสิ่งที่ปรากฏนั้นไม่ง่ายเลย เพราะสะสมความจำความคิดว่าเป็นเรามาแสนนาน จึงต้องฟังพระธรรมด้วยความเคารพ จนกว่าจะมั่นคงจริงๆว่าเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่รีบร้อนที่จะรู้โดยไปทำอะไรด้วยความเป็นเรา จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสพ. 30 สิงหาคม 2563
เดี๋ยวนี้มีความเพียรไหมคะ
มีแต่ไม่ทราบครับ
เพราะฉะนั้นจะละความเป็นเราได้ไหม จะเป็นปัญญาที่เห็นถูกตามความเป็นจริงได้ไหม
ยังไม่ถึงระดับครับ
เพราะฉะนั้นก็มีความเข้าใจนะคะ ตามลำดับขั้นฟังเพื่อรู้ว่าไม่ว่าขณะไหนทั้งสิ้นไม่ใช่เรา แต่เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งซึ่งปรากฏ และไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจความจริงของสภาพธรรมะนั้นได้เลย เพราะเหตุว่าเดี๋ยวนี้ก็มี เห็นก็มี สิ่งที่ถูกเห็นก็มี ใครรู้ความจริงของเห็นและสิ่งที่ถูกเห็น ในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นความไม่รู้ค่ะ ซึ่งจะค่อยๆรู้ขึ้น ต่อเมื่อได้ยินได้ฟังคำที่พูดถึงความจริงของสิ่งที่มีจริงๆ ด้วยความเคารพคือพิจารณาไตร่ตรองว่าจริงไหมตามที่ได้ฟัง เช่นขณะนี้มีเห็น และก็มีสิ่งที่ถูกเห็น เพราะฉะนั้นใครไปทำให้เห็นเกิด และสิ่งที่ถูกเห็นจริงๆนั้นคืออะไร คนที่ไม่รู้เหมือนเดิมก็เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุสิ่งต่างๆ อย่างนั้นนะคะ เป็นความเห็นถูกต้องไหมคะ ในสิ่งที่ถูกเห็น เฉพาะที่ขณะที่เห็น
จะลืมเสมอในความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เรา
ความเข้าใจในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏมีแค่ไหน รู้ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วแต่บุคคลครับ
เพราะฉะนั้นจะไปรู้ข้อความอื่นๆ ก็ต้องต่อเมื่อรู้ว่าเดี๋ยวนี้ที่กำลังมีสิ่งที่กำลังปรากฏ ก็มีธาตุรู้ ซึ่งขณะนั้นก็มีสภาพจำด้วยมีอะไรด้วย แต่เมื่อยังไม่ปรากฏจะรู้อะไรได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้กำลังเห็น มีอะไรปรากฏให้รู้
สิ่งที่ปรากฏทางตานะครับ
เพราะฉะนั้นรู้แล้วหรือยัง แต่ฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ว่าเป็นสิ่งที่ ยาก ทั้งๆที่ได้ยินว่าไม่ใช่เราแล้วก็กำลังปรากฏก็ยากที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราจะต้องมีการฟังให้เข้าใจขึ้น เพราะฉะนั้นความเข้าใจต้องเป็นไปตามลำดับค่อยๆฟังให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าความเป็นจริงอย่างนี้อีกแสนไกล กว่าจะรู้ได้เพราะฟังแล้วก็ลืมฟังแล้วก็ลืมอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นจึงขาดการฟังไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะไปสำนักปฏิบัติและสามารถจะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ตามความเป็นจริงได้ไหมว่าไม่ใช่เรา เพราะนี่คือความจริงถึงที่สุดมีจริงๆไม่ใช่ไม่มีกำลังปรากฏด้วยไม่ใช่ไม่ปรากฏแต่ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงความไม่ใช่เรา ในสิ่งที่กำลังปรากฏ จะไปทำยังไงก็ไม่สามารถจะเข้าใจได้นอกจากมีความเข้าใจจากการฟังแล้วฟังอีกจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจขึ้นทีละน้อยจนกระทั่งสามารถที่จะถึงเฉพาะสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะรู้ความจริงว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นที่ภายหลังก็จะรู้ประจักษ์ถึงการเกิดขึ้นและการดับไปของสิ่งนั้นไม่ใช่ว่ารีบร้อนที่จะไปรู้ เร่งรัดที่จะไปรู้ลืมว่าความเข้าใจคืออะไรไม่ใช่เรา และขณะนี้เข้าใจแค่ไหนต้องตรง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรม 45 พรรษาทำไมไม่เพียงประเดี๋ยวเดียวแล้วก็ไปสำนักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรงตามความเป็นจริงนะคะไม่เปลี่ยนแปลงขณะนี้มีสิ่งที่ปรากฏแล้วไม่เข้าใจว่าไม่ใช่เราจึงฟังเพื่อค่อยๆเข้าใจขึ้น แม้กำลังค่อยๆเข้าใจขึ้นก็ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือว่าความเข้าใจไม่ใช่มีอะไรปรากฏแล้วก็ไม่รู้ความจริงแล้วก็ไปดีใจว่าสิ่งนั้นปรากฏแต่ความรู้อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่มั่นคงว่าความเข้าใจถูกต้องเนี่ยมีหรือเปล่าถ้าไม่มีจะมีได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าจะไปทำให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจจริงๆว่าธรรมะไม่ใช่เรา แต่ยังไม่ได้เข้าใจลักษณะที่เป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราก็ฟังจนกระทั่งมีความเข้าใจขึ้นทีละน้อยทีละน้อยขณะนั้นไม่ใช่เราเลยค่ะสังขารขันธ์สภาพธรรมะที่เป็นเจตสิกฝ่ายดีเกิดขึ้นทำกิจของธรรมะนั้นๆมากมายไม่ใช่เพียงหนึ่งเพียงสองเท่านั้นกว่าจะได้เข้าใจความจริงของสิ่งที่ปรากฏแม้เพียงเล็กน้อยเพิ่มขึ้นทีละน้อยจนรู้ไม่ได้เหมือนจับด้ามมีด จะรู้ได้ยังไงว่าวันไหนจะสึก จับและปล่อยก็ไม่ปรากฏความสึกแต่ว่าเมื่อสึกแล้วก็รู้ว่าเพราะจับแต่ละครั้งก็ทำให้ถึงการที่ด้ามมีดนั้นจะสึกไปปัญญาก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้เข้าใจแค่นี้ ยังไม่สามารถประจักษ์สภาพธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดระดับเป็นแต่ละหนึ่งซึ่งไม่กลับมาอีกเลยจึงไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นจึงฟังด้วยความมั่นคงในความเคารพว่ามีความเข้าใจในสิ่งที่ปรากฏหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไร้ประโยชน์ แต่ว่าเวลาที่ฟังแม้สภาพธรรมะนั้นยังไม่ปรากฏแต่ก็รู้ว่ากำลังพูดถึงความละเอียดความไม่ใช่เราของสิ่งที่กำลังมีที่กำลังปรากฏ